ยายจะตุ๋นไข่แต่เช้านี่ ตีไข่ลงไป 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 เดี๋ยวเด้อ นี่จะซอยหอมใส่สักหน่อย ให้มันหอม มันน่ากิน ซอยหอมใส่จักหน่อยก่อน เอาลงไป เดี๋ยวเด้อ ยังไม่เสร็จ กาบหอม กาบหอมแดง อ้าว นี่ซอยพริกสดสักลูกสองลูกก็พอ นี่ใส่ลงไป เอาบดมันก็หอมจะได้นะ อ้าว อันนี้จะใส่น้ำปลาร้าสักนิด นิดก็พอ พอแล้ว ผงชูรส อ้าว อันนี้ตีให้มันแตก ตีให้มันแตกเข้ากัน ตุ๋นไข่
เอาซิมเบิ่ง
เฮ้ย ซิมยังไง <laughs> บ่ซิมดอก เขาบ่ให้ซิมดอก ตุ๋นไข่อะ อ้าว ไปใส่หม้อไป อ้าวยายสิค้างน้ำร้อน เออ เอาลงไป นี่เอาฝาปิดไว้ ครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้ว เรียบร้อย สุกแล้วเรียบร้อย น่ากินเลย เอาปรุงก่อน อึ๊บ โอ้ สวยๆ สุกเรียบร้อย เดี๋ยวเอาออกก่อนเด้อบัดนี้
ฮ้อนวะ
โอ้ ฮ้อนเลยแหม อู้ย เก่งเลย ไม่ไงนี่ บายได้เสย
<laughs>
ถ่ายรูปดิ เอาอย่างห้องมัน
ใส่หยังแน่น่ะ
ใส่หอมแดง ผงชูรส น้ำปลา พริกสด
แล้วมีหยังอีก
มีแค่นั้น ตุ๋นไข่
บ่ มีกว่านั้นอีก
มีหยัง กระเทียม หอมแดง พริกสด ผงชูรส น้ำปลาร้า ไข่ จบ ตีใส่กันก็มาตุ๋นแล้วก็ออกแบบนี้